ภูมิใจไทยเซโน ไม่สนใจคำขู่หรือคำขาดของพรรคเพื่อไทยอะไรเกิดขึ้น อนุทินไปเป็นฝ่ายค้าน ภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลก็เหลือประมาณสองร้อยหกสิบกว่าๆปริ่มน้ำ ก็มีเสียงเรียกร้องว่าเฮ้ย พรรคอื่นออกมาสิ รัฐบาลจะได้ไปต่อไม่ได้ยุบสภงยุบสภาอะไรก็ว่าไปพรรคประชาธิปัตย์ออกไหม ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะ ประชาธิปัตย์วงเล็บยุคนี้ หลายคนบอกเดาทางไม่ยากหรอก เดาทางไม่ยาก วันนี้นายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงประเด็นเรื่องของ การปรับครม.จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ หนึ่งก็คือว่าในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยนายกยังไม่มีการแจ้งอะไรมา ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ยังไม่มีใครแจ้งอะไร นะ นักข่าวถามว่าหากนายกแจ้งมาว่าปชปจะมีความประสงค์ปรับหรือไม่นายเดชอิศบอกก็ต้องคุยกับนายกต้องให้ท่านเรียกไปคุยแต่ตอนนี้ยัง มีการนัดไปเช็คเสียงในรัฐบาลหรือไม่ เดชอิศบอกว่าประชาธิปัตย์ยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนกรณีที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ไปเป็นฝ่ายค้าน นายเดชอิศบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะผมยังไม่ได้คิดไกลไปขนาดนั้น แต่ก็มองว่าภูมิใจไทยเนี่ยไม่น่าออก นักข่าวบอกเอ้ยหัวหน้าภูมิใจไทยเนี่ยคุณอนุทินก็ประกาศแล้วนะถ้าไม่ได้ดูกระทรวงมหาดไทยเขาจะออกไปเป็นฝ่ายค้านแน่นอน นายเดชอิศบอกว่าเป็นเรื่องของนายกที่ต้องคุยกับภูมิใจไทย นะ สรุปว่าที่เชื่อมั่นว่าภูมิใจไทยจะไม่ออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพราะว่าเขาทำงบประมาณช่วยเหลือประชาชนไว้เยอะ นะ นายอนุทินเนี่ยก็เป็นคนพูดเองถ้าออกไปก็ขาดช่วงในการพัฒนาประเทศเพราะฉะนั้นตนคิดว่าเขาจะยังไม่ออก ส่วนข้อเสนอในการเกลี่ยโควต้าพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ทั้งหมด นายเดชอิศเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ ไม่มีคำพูดอื่นอยู่ในคลังคำพูดเลยนะครับนอกจากคำว่าแล้วแต่นายก แล้วแต่นายกจะเรียกไปคุย นะ ส่วนถ้าภูมิใจไทยออกไปต้องมีการเกลี่ยตัวเลขใหม่หรือไม่นั้นนายเดชอิศบอกว่าดูจำนวนคนที่เหลือในรัฐบาลระหว่างสามร้อยกับสองร้อยคน ตำแหน่งก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว เวลานั้นปชปจะขอโควต้าเพิ่มหรือไม่ก็ต้องดูก่อนว่าตัวเลขของพรรคร่วมเนี่ยเหลือเท่าไหร่ ทีนี้ นักข่าวถามว่าหากภูมิใจไทยออกไปเนี่ยจะทำให้รัฐบาลเดินหน้ายากหรือเปล่า นายเดชอิศยิ้มไม่ตอบนะครับ ก็บอกว่าแหมสมัยลุงตู่เนี่ยรัฐบาลก็มีเสียงปิ่มน้ำไม่ปิ่มน้ำมานิดเดียวเองเกินมานิดเดียวยังอยู่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเชื่อว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย น่าจะนำพารัฐบาลไปได้อยู่ นะยังมั่นใจว่ารัฐบาลยังไปได้อยู่นะเออก็ต้องเห็นใจนะเออประชาธิปัตย์เนี่ยกว่าจะได้เข้าร่วมรัฐบาลแหมก็ใช้ความพยายามอยู่พอสมควรนะฝ่าเสียงกลด่าของบรรดา เอฟ ซี ของประชาธิปัตย์นะก็เข้ามาเป็นรัฐบาลได้ได้มาเอ่อสองเก้าอี้นะ โอ้อยู่ๆจะไปให้เขาออกง่ายๆเนี่ยนะแม่ มัน มันไม่ใช่คือไม่ใช่หมายถึงผมนะหมายประชาธิปัตย์ก็คุณเด็กอีกโอ้แม่ ลงแรงไปตั้งเยอะแล้วอะนะอยู่ๆจะมาให้ออกเป็นเพื่อนภูมิใจไทยมัน มันไม่ได้หรอกมันต้องทำงานเพื่อประชาชน ประชาชนรอเราอยู่อะไรประมาณอย่างนั้นแหละนะนักการเมืองก็แบบนี้ แต่ว่าอะไรคุณผู้ชมครับ เราดูแล้วเราก็ ดู นอกบ้านเรา แล้วย้อนมาดูบ้านเรา มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้า ในขณะที่ ฝั่งกัมพูชานี่โอ้โหเห็นไหมฮะ เขาประเทศเล็กกว่าเรา แต่ว่า การนำเขานี่เป็นเอกภาพมาก เขามุ่งโจมตีประเทศเราอย่างเดียวเลยปลุกคนของเขาให้ข้อมูลข่าวสารกับนานาชาติเรียกทูตมาประชุมเลย กัมพูชาเรียกทูตมาประชุมเลยชี้แจงว่าเนี่ยเราถูกไทยลุกลานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่บ้านเรา ผู้นำรัฐบาลพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ย ห่วงแต่อยากจะได้กระทรวงมหาดไทย มันไม่ห่วงว่ากัมพูชาจะได้ดินแดนละไปยังมันไม่เคยพูดห่วงเลย ห่วงอย่างเดียวว่าเราต้องได้กระทรวงมหาดไทย เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวพอได้กระทรวงมหาดไทยปรับเปลี่ยนย้ายผู้ว่าเอาคนตัวเองเข้าใส่เข้าไป วางฐานอำนาจใหม่ แล้วใช้กลไกปกครองไปไล่บี้ฝ่ายตรงข้าม มาคิดกันแต่แค่นี้นะการเมือง